ก็สวัสดีครับ สวัสดีพบ ช่องพังน้องเมย์นะครับ วันนี้ก็ มาช่วย น้องขนุนนะครับนี่ครับ มา เก็บข้าวของเนาะครับ เก็บข้าวของกลับสุรินทร์นะครับ ก็จะเป็นควานช้างนะครับ ก็มีหลายๆ ครอบครัวนะครับที่มาช่วยนะครับ ก็เป็นส่วนมากก็จะเป็น หมู่บ้านเดียวกันนะครับ หมู่บ้านเดียวกันก็จะอยู่สุรินทร์ เหมือนกันนะครับ นี่น้องขนุนก็จะทำการเคลื่อนย้ายพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ ก็จะกลับสุรินทร์นะครับ นี่ก็ขนของขึ้นเต็มเลยนะครับ ขึ้นเต็มรถแล้วนะครับ ส่วนน้องขนุนก็อยู่ ปางช้าง ไอยาลานะครับ ก็ตอนนี้ ก็เก็บข้าวเก็บของขึ้นรถ เกือบจะหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้เต็มรถแล้วนะครับ นี่ก็เป็นควานของน้องบัวตองนะครับ นี่
สูบหยัง อยู่เฮียน อยู่ในเฮียนเหรอเนาะ
นะครับ
มือเอาออกมาไว้หน้าเฮียนให้ผมได้เด้อ
มึงสิเอาเฮ็ดหยัง
ผมจะสูบลม
ฝากช่องไว้ในช่องใหญ่ก็ไปแล้ว
ไอ้นั่น อย่าลืมเด้อ ออกมาไว้หน้าเฮียนเด้อ
นี่นะครับก็นี่เป็นควานช้างนะครับ นี่
สวัสดีครับ
หลายๆช่องนะครับ นี่ครับนี่ครับ
ฟังน้องชมพู่แฟมิลี่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับจุงกะสุรินทร์ดีเซล
<laughs> หลายช่องมากครับวันนี้
พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวออกเดินทาง
น้องภาษานะครับเดี๋ยวจะขายแรงนี้100ตะกร้านะครับเข้ามาช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ
ผม
แรงอื่น
ลงค่ะ
ลงอื่นเนาะอีไทยเหมือนเขาเคยดู
นี่ครับก็ทำการรื้อบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ย แล้ว
ใส่เขารถขึ้นนี่ใส่นี่
เขาไปเบิ่ง จะให้เขาจะรู้มันบอก
แม่นบอก นี่นะครับก็น้องช้างของเราก็ จะเตรียมตัวออกเดินทางพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับนี่ มีรถม้าด้วยนะครับ รถม้าก็จะกลับบ้านด้วยครับกลับสุรินทร์นะครับ นี่ก็จะเป็น ครอบครัวของน้องขนุนนะครับ นี่ก็เป็นครอบครัว ใหญ่เหมือนกันครับ ก็มี4เชือกนะครับ ตอนนี้ ก็มีช้างท้อง1เชือกครับนี่ เป็นน้องมีนานะครับตั้งท้องอยู่นะครับ นี่ครับ พรุ่งนี้ก็จะได้กลับสุรินทร์แล้วครับ ก็จะมี ควานช้างนะครับมาช่วยกันรื้อบ้านครับรื้อบ้านเก็บข้าวของนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะออกเดินทางพรุ่งนี้ตอนเช้าครับตอนเช้าก็ประมาณ 8-9 โมงนะครับ เราก็จะ นำน้องช้างขึ้นรถนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็จะมี รถทั้งหมดตอนนี้ก็4 คันนะครับรวมไปถึงขนข้าวของด้วยนะครับนี่ ข้าวของก็จะเป็นรถพ่วงนะครับรถพ่วง ก็จะขน สังกะสีเป็นสังกะสีเป็นไม้ครับเป็น อะไรหลายๆอย่างนะครับ นี่ครับน้องช้างของเรา โยกไปโยกมาอยู่นี่ครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับนี่ ก็จะเอารถมาใส่ด้วยนะครับนี่ แล้วก็จะเอารถกระบะนี้ขึ้นรถ10 ล้อด้วยนะครับพอดีก็ กลัวไป ไม่ถึงสุรินทร์นะครับ เพราะว่าระยะทางก็ไกลนะครับก็เลยต้องเอารถกระบะนี้ขึ้นรถ ไปอีกคันนึงนะครับก็เป็นรถ10 ล้อนะครับนู่นครับจอดอยู่ในป่ายางนู่นนะครับ ก็จะเป็นรถพ่วงนะครับนี่รถพ่วง บรรยากาศรอบๆครับก็ ควานช้างก็มาช่วยกันนะครับมาช่วยกัน พรุ่งนี้ก็จะออกเดินทางกัน4 เชือกนะครับนี่ ก็มีทั้งหมด4 เชือกครอบครัวของน้องขนุนนะครับก็เป็น ญาติกันนะครับญาติกัน ญาติพี่น้องกันนะครับที่ เรามาช่วยกันนะครับ นี่นะครับก็ ของก็เต็มรถแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะนำน้องช้างกลับบ้านทั้ง4 เชือกนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ น้องช้างด้วยเนาะครับฝาก เป็นกำลังใจให้กับครอบครัว ของน้องขนุนด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องพังน้องเมย์ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะ มา ส่งน้องช้างนะครับมาส่งน้องช้างกลับสุรินทร์นะครับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ